เรื่องดีๆในปี 2567 ของชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ แบ่งเป็น 2 ช่วงครับ 4 เดือนแรกแล้วก็ 8 เดือนหลังของปีนะครับ ช่วง 4 เดือนแรกพฤหัสบดียังราชาโชคครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ จะโดดเด่นนะครับ เรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งครับในที่การงานโดดเด่นมากๆครับ ใครที่ค้าขายต้องบอกว่าค้าขายดีมากๆครับ กลุ่มค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลนะครับ ธุรกิจนำเข้าส่งออกกลุ่มนี้ทำได้ดีนะครับ ถือว่ามีดวงผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำนะครับ เรื่องของการงานของคุณเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็4 เดือนแรกครับชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเครดิตมีวาจาที่ดีมากๆครับ จะเสนอขายของอะไรก็ขายได้ง่าย ปิดการขายได้ไวนะครับเรียกว่าวาจาเรียกทรัพย์นะครับ เสนอโปรเจกต์โครงการอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสผ่านได้ง่าย แล้วก็เข้าตานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างจะสูงครับถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับ ต่อมา8 เดือนหลังครับ ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วครับ ก็ยังครองตำแหน่งที่ดี แล้วก็ส่งผลเสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องสำคัญสำคัญนะครับ เรื่องแรกเลยครับ เรื่องของการงานนะครับ ถือว่าดีแน่นอนครับ งานมัก ได้เกี่ยวข้องกับการเงินที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ถือว่าดวงสัมพันธ์กันเรื่องของการเงินครับ การงานก็ดี การเงินก็ดีนะครับ แล้วก็ท่านใดที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ช่วง 8 เดือนหลังจะทำได้ดีมากๆนะครับ จะขายอะไรก็ขายได้นะครับ รวมทั้งชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็โยกย้ายครั้งสำคัญในชีวิตแล้วดีขึ้นนะครับ บางท่านได้ ย้ายงานแล้วดีขึ้นเจริญก้าวหน้า การเงินดีขึ้นนะครับ บางท่านได้ เก็บหอมรอมริบแล้วก็มีโอกาสเป็นเจ้าของมรดกทรัพย์สิน เป็นเจ้าของบ้าน เจ้าของรถยนต์ เจ้าของ ที่ดินคนใหม่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับในช่วง 8 เดือนหลังนะครับ ความรวยรอคนอยู่ครับ